สวัสดีค่ะทุกคนคะเจอกับป้าจุ๊บ Channel คนกาฬสินธุ์อีกรอบหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้ก็ยังจะเป็นหัวหัวข้อเกี่ยวกับสามีภรรยาเรื่องเซ็กบนเตียงอยู่นะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานนี้นะคะทุกคน สามคนผัวเมีย จะมีความสุขหรือทุกข์ใจนะคะทุกคนคะมันเป็นคลิปของ ภรรยาที่แก้เผ็ดสามีที่ชอบ ไปหากินข้างนอกเนาะชอบไปมีเล็กมีน้อยมีกิ๊กประมาณนั้นนะคะทุกคน อันนี้ป้าจุ๊บก็จะพูดต่อเนาะต่อจากเมื่อวาน หลังจากที่ผู้หญิง ผู้หญิงที่เป็นกิ๊ก ของฝ่ายชายโบกมือบ๊ายบายไปแล้วนะคะทุกคน ผู้ชาย ยังไม่หยุดนะคะทั้งที่กลัวเมียทั้งที่กลัวเมียนะคะแต่ว่ายังไม่เข็ดค่ะทุกคน เมียให้โอกาสอีกรอบหนึ่งค่ะ ผู้ชายชอบไปมีกิ๊กมี อะไรข้างนอกใช่ไหมคะประมาณว่าหาเศษหาเลยนะคะ ผู้หญิงบอกว่า เธอมานี่มานี่ แกมีกิ๊กกี่คน ประมาณนี้ค่ะผู้หญิงถามผู้ชายเนาะ ผู้ชายก็บอก ก็นับนิ้วมือนะคะทุกคนนับไม่ถ้วน ผู้หญิงบอกว่า ฉันจะให้โอกาสแก แกมีกี่คนไปพามาที่บ้านพามาให้ฉันดู พามาให้ฉันดูเอามาแนะนำตัว แกชอบมีกิ๊กใช่ไหมฝ่ายเมียถามนะคะถามผู้ชายผู้ชายก็ ยอมรับค่ะตรงๆว่าเขาชอบ แบบนั้นแบบมีหลายๆคนอย่างนั้นนะคะ ฝ่ายหญิงก็เลย บอกว่าไปเอามาเอามาอยู่ที่บ้านเอามาอยู่ที่บ้านนี่แหละจ้ะ แต่ก็มีข้อแม้เดียวกันกับเคสเมื่อวานค่ะทุกคน ผู้หญิงแกมีกิ๊กกี่คน สามสี่ห้าคนก็ ว่าไปเนาะค่ะทุกคนเนาะแต่ผู้ชายเนี่ย เพื่อนของป้าจุ๊บน่ะ บอกว่าผัวเขาอ่ะมีกิ๊กอยู่สามคน บอกว่ามีกิ๊กอยู่สามคนใช่ไหมคะป้าจุ๊บได้ยินเพื่อนเล่าให้ฟังก็ฮะอย่างนี้เลยนะคะทุกคน แล้วแกจัดการยังไงป้าจุ๊บถามเพื่อนเนาะเพราะว่าเพื่อนเอามาเล่าให้ฟังป้าจุ๊บถึงได้เอามาทำเป็นคอนเทนต์นี่ค่ะทุกคน ก็เพื่อนบอกว่า อ่าคือคือบ้านน่ะเพื่อนเขามีบ้านหลังใหญ่พอสมควรเนาะก็มีหลายห้องละค่ะเขาก็มีฐานะเนาะ ก็ อ่าจัดห้องให้เลยค่ะห้อง ให้ผู้หญิงพัก แต่ไม่ได้เป็นห้องห้องแบบส่วนตัวของใครของมันนะคะทุกคน ห้องรวมค่ะห้องรวม ห้องรวม ถามว่า swinging ไหมไม่ได้ไม่ได้ swinging นะคะทุกคนห้องรวมในที่นี้หมายถึงว่าให้ผู้หญิงเนี่ยพักรวมกันสามคนค่ะ สามคน เวลามีกิจกรรมสงสัยใช่ไหมล่ะว่าไปทำกันยังไง มันก็จะมีห้องอีกห้องหนึ่งค่ะไว้เผด็จศึกกัน ในห้องเนาะ อันนี้เป็นเป็นบ้านของเพื่อนป้าจุ๊บนะคะอยู่ที่จังหวัดตราดค่ะ อ่า เขามีห้องไว้ทำกิจกรรมโดยเฉพาะเนาะแต่ว่าผู้หญิงสามคนอะพักที่เดียวกัน คือชอบผู้ชายคนเดียวกันผู้ชายคนนี้ก็ เอาตรงๆนะคะทุกคนหน้าตาดีนะหน้าตาดีแล้วก็ พูดถึงอะสาวๆเห็นนะจะจะมองมองเหลียวมองเลยแหละแบบ ขอสักทีเถอะประมาณนี้แหละจ้า เพราะเขาหน้าตาดีเนาะตัวป้าจุ๊บเองเนี่ยเออยังนึกชมอยู่นะ ยังนึกชมแบบเพื่อนตัวเองนะ ว่าเออแกไปหาสามีได้ยังไงว่าหน้าตาโอเคเลยนะแบบ ขายได้นะคะทุกคน <laughs> ผู้หญิงเลยชอบค่ะแล้วผู้ชายเขาก็ อ่าไม่ได้ชอบที่จะอยู่กับเมียคนเดียวเนาะชอบ ไปข้างนอกอยู่ตลอดอ่ะก็ประมาณว่าเจ้าชู้นั่นแหละค่ะทุกคนเมียก็เลยแก้แก้เผ็ดผัวด้วยวิธีนี้ เอาละจ้าเข้าเข้าเข้าเรื่อง มีห้องเผด็จศึกใช่ไหมคะ ทีเนี้ย เมีย บอกว่ามีอารมณ์ แกมีอารมณ์แกบอกฉัน ฉันจะไปนั่งรอไปรอไปรออยู่ที่ห้อง ผู้ชายน่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกใช่ไหมคะทุกคนผู้หญิงเนี่ย ความเหนียมอายมันมีอยู่แล้วในตัวน่ะ จะไปนั่ง จะไปนั่ง บรรเลงเพลงรักกับผัวชาวบ้านให้ ให้เมียเขาดูอ่ะ มันก็ ดูจะ กระไรอยู่ใช่ไหมคะทุกคนเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันต้องส่วนตัวใช่ไหมล่ะแต่ทีเนี้ย ฝ่ายหญิงก็ตกลงกับผู้ชายแล้วว่า อ่าจะกินอยู่ด้วยกัน คือเวลาจะมีอะไรกันน่ะ ฝ่ายเมียเขาอ่ะขอดูขอนั่งดู ว่า พวกแกทำยังไงพวกเราทำอะไรกันยังไงอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะทุกคน ผู้หญิงสามคนนะ ก็โดนโดนผู้ชายอ่ะเรียก เรียกมาบรรเลงเพลงรักให้เมียตัวเองดูอ่ะทั้งสามคน ทั้งสามคนเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังนั้นอยู่กับบ้านอยู่ที่บ้านของเพื่อนป้าจุ๊บได้กี่วันอยู่ได้ประมาณ อ่า หนึ่งอาทิตย์ค่ะทุกคน อยู่หนึ่งอาทิตย์คือมันเป็นแบบทดสอบด้วยเลยว่า ใครจะรักผัวเขาจริงสามคนเนี้ย สามคนเนี้ยผู้หญิงสามคนเนี้ยสรุปแล้วก็คือว่า สามคนนี้ไม่มีใครอยู่ต่ออีกเลยค่ะทุกคนเพราะว่าผู้ชาย ผู้ชายก็ power เยอะ ผู้หญิงแม้ว่าจะชอบ เรื่องแบบนี้แต่ก็ไม่ไหวค่ะโบกมือบ๊ายบายเหมือนกันที่สำคัญก็คือว่าการไปมีเซ็กต่อหน้า ภรรยาของฝ่ายชายเนี่ยมันกระอักกระอ่วนใจค่ะทุกคน เมีย เมียก็เลย ยังไงล่ะป้าจุ๊บจะพูดยังไงดีล่ะเมียเป็นฝ่ายมีความสุข สองคนน่ะจะสุขหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เนาะเพราะว่ามัน ผู้หญิงน่ะไม่มีแน่นอนแต่ผู้ชายน่ะไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าผู้หญิงเขาไม่ได้บอกป้าจุ๊บเนาะหมายถึงว่าเพื่อนป้าจุ๊บอะไม่ได้บอกว่าผัวเขามีความสุขไหมกับการที่ ได้บรรเลงเพลงรักต่อต่อหน้าเขาอะเนาะ แต่ผู้หญิงน่ะเขาบอกกับเพื่อนป้าจุ๊บว่าเจ๊ฉันไม่เอาละ ฉันไม่เอาแล้วฉัน คือคือผู้หญิงอะในใจเขาอะ การที่ที่ที่จะไปทำอะไรต่อหน้าคนอื่นอะมันมันไม่ใช่วิสัยคือปกติแล้วผู้หญิงเราอะอายอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคนเรื่องแบบนี้ ผู้ชายอะเขาไม่ค่อยอายกันหรอก ผู้ชายอะยังไงก็ได้หยวนหยวนอยู่แล้วผู้ชายอะแต่ผู้หญิงอะโอ้ยเป็นถ้าเป็นตัวป้าจุ๊บก็ไม่เอาเหมือนกันค่ะทุกคนโบกมือบ๊ายบายตั้งแต่คุยกันที่แรกแล้ว อะไรวะอยู่ๆจะไปมีเซ็กไปจ้ำจี้จ้ำไชกันไปจึกจึกกันน่ะยังจะไปทำต่อหน้าคนอื่นอย่างเงี้ยจะไม่เอาหรอก <laughs> มันเป็นเรื่อง ความลับมันเป็น secret ใช่ไหมล่ะมันเป็นอะไรที่สองคนจะต้องทำด้วยกันไม่ใช่แบบให้คนอื่นมานั่งดูใครจะไปมีอารมณ์ล่ะทุกคนเออเนาะ แต่ว่า ผู้ชายอ่ะเวลามีอารมณ์ล่ะมันหน้ามืดมันไม่ฟังอะไรหรอก ถูกไหมคะทุกคนผู้ชายเวลามีอารมณ์อ่ะ <laughs> จิ้มได้จิ้มใช่ไหมล่ะ <laughs> ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน แต่สรุปก็คือว่า ไม่มีใครทนได้ค่ะทุกคนคะผู้หญิงอยู่ได้แค่หนึ่งอาทิตย์ก็โบกมือบ๊ายบาย ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะคือไม่มีใครที่แบบจะอยู่กับผู้ชาย ได้เพราะว่า มีเมียนั่งดูอยู่ตลอดมันไม่เป็นส่วนตัวนะคะทุกคน เป็นใครก็ต้องบ๊ายบายกันแหละจ้า ฝ่ายชายเข็ดไหม สรุปก็คือว่า บทสุดท้ายเนาะ ผู้ชายเขาก็มานั่งคิดทบทวนแล้วการที่เขาจะมา อนอกใจเมียแล้วพาผู้หญิงอื่นเข้ามาในบ้านแล้วมาทำกิจกรรมอย่างเงี้ยให้เมียดูอ่ะ จริงๆนะผู้หญิงน่ะ มันก็หวานอมขมกลืนอยู่นะทุกคน ที่จะต้องมาดูผัวตัวเองบรรเลงเพลงรักต่อหน้าใช่ไหมล่ะ แต่ว่า แต่เมื่อทำข้อตกลงกันอย่างนั้นแล้วอ่ะมันก็ต้องดู ผู้หญิงประจุบเพื่อนประจุบเนี่ยจริงๆนางเป็นคนใจดีแล้วก็ จิตใจอ่อนโยนนะคะทุกคน ผัวเป็นอย่างนี้ นางก็ให้อภัยผัวนะ แล้วก็ถามผัวถามสามีว่า จะยังทำตัวแบบนี้อีกไหม คือคือถ้ามีถ้ายังทำต่ออยู่นะ ไม่ให้ไปหากินข้างนอก หามาในบ้านนี่แหละจะเอาบ้านของตัวเองนี่แหละเป็นเป็นที่ อ่า บรรเลงเพลงรักนะคะทุกคน แต่ทีเนี้ยพอผัวได้ยินเมียพูดอย่างนี้เนาะคือเขาก็คงจะคิดได้แล้วว่า เออ เมียเขาใจกว้างใจดีขนาดนี้ จะทำร้ายจิตใจเมีย ตัวเองต่ออีกทำไม อย่างเงี้ยค่ะ ก็แสดงว่าใจลึกๆของผู้ชายเนี่ย ก็ยังมีคุณธรรม มีศีลธรรม จริยธรรมอยู่ แต่ว่านิสัยเจ้าชู้ของผู้ชายเนี่ยมันก็เลิกยากนะทุกคน เลิกยากเหมือนกันนะ เท่าที่ป้าจุ๊บได้เห็นมา ก็ สรุปก็คือทุกวันนี้เนาะ สองคนผัวเมียก็ยังอยู่ด้วยกันค่ะทุกคน เพราะว่าเมียทำอย่างนี้แหละ ข้อแม้ของเมียเนี่ย มันใช้ได้ผลค่ะที่คือมันก็ทำให้ผู้ชายทั้งเกรงใจแล้วก็ ผู้หญิงก็ไม่อยากจะมาแบบนี้ ในบ้านของคนอื่น ผู้หญิงเราอ่ะร้อยทั้งร้อยนะอ่ะไม่มีใครหรอกที่จะไปนอนอ้าซ่าให้ผู้ชายเอาต่อหน้าคนอื่นนะเหมือนเมนบอจ้าทุกคน <laughs> โอ้ย ป้าจุ๊บก็ว่าอาจจะ ตรงไปเนาะ จังใดกะมันเป็นเรื่องจริงทุกคนค่ะ ทุกคนเอาความเป็นผู้หญิงของป้าจุ๊บพูดนี่แหละจ้าตัวป้าจุ๊บก็ไม่เอาหรอกถ้าถ้าเกิดว่าจะต้องทำแบบนั้นต่อหน้าคนอื่นน่ะ เออ ไม่เอาหรอกค่ะโบกมือตั้งแต่ที่แรกเลยแหละจ้า ก็ ขอป้าจุ๊บขอจบคลิปไว้ก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจะลองจะลองไปใช้วิธีนี้ดูก็ได้นะคะสำหรับอ่า ภรรยา อ่าท่านอื่นๆเนาะ นี่แหละ อยากจะมีกิ๊กกันใช่ไหมพาผู้หญิงมาที่บ้านเลยแล้วฉันจะนั่งดูเวลาเธอสมสู่กันอย่างเงี้ยจ้ะ ดูสิว่าจะไปถึงไหนกันจะยังมีกันได้แต่ยืดยาวแค่ไหนเอาให้มันรู้กันไปข้างหนึ่งเลยค่ะทุกคน เนาะจะได้รู้ดำรู้แดงไปเลย <laughs> คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังรับชมเนาะก็ชมเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคนอย่าคิดอะไรเยอะเนาะแต่ว่า เคสเนี้ยที่ป้าจุ๊บเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ได้ผลจริงนะคะทุกคนสามีทุกวันนี้เกรงใจเมียเนาะไม่ คือคือจะทำอะไรก็ ยังนึกถึงครอบครัวอยู่ค่ะก็ไม่ค่อยจะ อ่าเสเพ สักเท่าไหร่ค่ะ <laughs> เยอะไม่นอกลู่นอกทางสักเท่าไหร่ค่ะนานๆจะมี